เราจะก้าวผ่านไปด้วยกัน No โควิด สิบเก้า เจ็ด วิธีดูแลตัวเอง เมื่อต้องไปพื้นที่สาธารณะ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการจับราวบันไดหรือบันไดเลื่อน เหมือนที่เคยชิน วางมือแนบลำตัวหรือกอดอกแทนการจับราว สอง ใส่หน้ากากอนามัยให้ครอบปากและสันจมูก ดัดแกนโลหะด้านบนให้แนบกับสันจมูก สาม เว้นระยะห่างเมื่อนั่งหรือเดินจากผู้อื่น ลดโอกาสการสัมผัสโดยตรง สี่ หากกดปุ่มลิฟต์หรือเครื่องใช้ส่วนรวม ควรใช้ข้อนิ้วมือด้านหลังกดแทนและล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลทันที ห้า ล้างมือฟอกสบู่นาน ยี่สิบ วินาที หรือใช้แอลกอฮอล์เจลล้างมือบ่อยๆ และพกติดตัวเสมอ หก ไม่นำมือขยี้ตา จมูก หรือจับหน้ากากอนามัย เจ็ด ปิดปาก ปิดจมูก เวลาไอจาม ด้วยกระดาษทิชชู่ หรือข้อพับต้นแขนด้านในเพื่อลดการปนเปื้อน เราจะก้าวผ่านไปด้วยกัน No โควิด สิบเก้า กับพวกเรา YouTube Daily New Life ขีด ที เอช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสดหมดเปลือกนะคะประจำวันพุธที่เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า แล้วแป๊บเดียวนะคะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีอะไรคะ
ค่ะ
แถลงข่าวใช่ไหม
อืม พรกฉุกเฉินอ่ะ
ที่ก็ใช่พรกฉุกเฉินจะเริ่มใช้พรุ่งนี้แล้วอะค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะไม่ให้การเป็นการเสียเวลาค่ะ
อืม
เมื่อเช้าก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ ก็คุณชมพู่อารยาค่ะ ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
อืม
ก็ได้พบกับอ่าศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์รีราอุดมลิตินะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
อืม
และก็นายแพทย์พรชัยสิมโรจน์นะคะ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษนะคะ ก็
อืม
เรียกว่ามารับเงินบริจาคจากคุณชมพู่อารยานะคะ ซึ่งบริจาคเงินเนี่ยซื้อเครื่องช่วยหายใจรุ่น Advanced Servo นะคะ
อืม
ซึ่งเป็นระบบปิดจะทำงานได้ดีกว่าระบบเปิดนะ ก็บริจาคเงินไปทั้งสิ้น
อืม
หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะคะอ่า
อ่า
นอกจากก็เรียกว่าจริงๆช่วงนี้ศิลปินดาราก็ทำดีกันต่อเนื่องนะช่วยกันแบบคน่ละไม้คนละมือมาก
ใช
อย่างวันนี้นอกจากคุณชมพู่แล้วนะคะ คุณเกตวรินทร์อ่า
อืม
คุณต้นจักริดก็เป็นตัวแทนเพื่อนๆนักแสดงนะ นำสิ่งของที่บุคลากรทางการแพทย์จำเป็นต้องใช้ทั้งแบบแอลกอฮอล์ถุงมือเจลแอลกอฮอล์รวมทั้งขนมและเครื่องดื่มนะคะ
อืม อืม
เดินทางเข้าไปมอบให้ที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ โดยมี ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานะคะ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็มารับมอบด้วยตัวเองเช่นกันนะคะอ่าก็
อืม
เป็นเรื่องราวดีๆเนาะใช่
ใช่ คนในวงการก็ทำกันเยอะมากเลยนะคะมีพี่บอยพีเมเกอร์ก็เหมือนแบบเอาของให้ให้ให้กินฟรีใช่ไหม่
ใช่ค่ะ ใช
ร้านร้านอาหารเขาน่ะ
ก็คือร้านเขาอยู่ชาบูคิงใช่ไหมอยู่ที่ศาลายา
เออ
จะมีร้านอีกร้านหนึ่งใช่ไหมก็บอกว่าให้แบบคนที่เดือดร้อนหรือว่าไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดก็คือให้ไปรับอาหารฟรีที่ร้านได้คนละหนึ่งกล่อง
อืม อ่า อืมเห็น เห็นพี่บ๊วยก็ทำด้วยเนาะเอาไปให้บุคลากรนะคะก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะอ่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เรื่องราวดีๆต่อเนื่องเลยแล้วกันเนาะอันนี้ก้าวมาสู่ในวงการฮอลลีวูดนะคะก็มีการเรียกว่าเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยมันกระจายไปทั่วโลกเลยนะคะนอกจากประเทศไทยแล้วทั่วโลกนี่ก็ได้รับผลกระทบหมดดังนั้นในฮอลลีวูดเองเขาก็ผุดแคมเปญดีๆขึ้นมานะคะก็เรียกว่าเป็นแคมเปญที่เกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตไวรัสโควิด
อ่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า นะก็เควินเบคอนนะคะก็ได้เชิญชวนเหล่าคนดังนะคะมาทำ challenge ที่ชื่อว่า I stay home for ที่แปลว่าฉันอยู่บ้านเพื่อ
อืม ค่ะ
อ่าเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เราทุกคนเนี่ยอยู่บ้านนะคะเพื่อป้องกันตัวเองครอบครัวและคนที่รักนะคะจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะโดย
ค่ะ
วิธีการก็ง่ายมากเลยนะคะก็คือให้โพสต์รูปหรือคลิปที่มีข้อความ
อืม
แฮชแท็กเนาะแล้วก็
ค่ะ
I stay home for ต่อด้วยชื่อคนที่เรารักและจะอยู่บ้านเนี่ยเพื่อกักตัวเพื่อเขาพร้อมกับแท็กคนที่รู้จักอีกหกคนให้ทำแบบเดียวกัน
อืมค่ะ ค่ะ อืม
งานนี้บอกได้เลยนะคะว่ามีคนดังเนี่ยให้การตอบรับมากมายเลยนะคะนำโดยเซอร์เอลตันจอห์นนะคะคนนี้เป็นศิลปินและนักแต่ง่เพลงระดับตำนานของอังกฤษเลยนะนอกจากนี้ก็มีเดมี่โลวาโตนะคะศิลปินสาวชาวอเมริกาชื่อดังคุณเดวิดเบคแฮมนี่ก็ทำด้วยนะคะคุณเดวิดเบคแฮมบอกว่าอาขออยู่บ้านเพื่อใครรู้ไหมคะภรรยาสุดที่รักนะแล้วก็ลูกๆของเขานะคะรวมไปถึงพี่น้องคนสวยนะคะดาโกต้าแฟนนิงคนนี้นอกจากจะบอกว่าขอกักตัวเพื่อใครแล้วก็ยังขอบคุณคนที่ไม่อาจอยู่บ้านได้เพราะว่าต้องออกไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือชีวิตนะคะส่วนแอลแฟนนิงน้องแอลนี่ขวัญใจใครหลายๆคนนะคะ
ค่ะ อืมใช ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ขอขอบคุณบุคลากรที่ดูแลสุขภาพผู้กล้าหาญทุกคนนะคะทั้งพนักงานร้านของชำด้วยพนักงานส่งของ Delivery ด้วยพนักงานจัดส่งพัสดุและจดหมายด้วยรวมถึงอีกหลายๆคนที่เป็นเหมือนด่านหน้าที่จะต้องเสี่ยงต่อความปลอดภัยนี้นะคะรวมทั้งยังต้องห่างจากคนที่พวกเขารักเพื่อปกป้องชุมชนของพวกเราบอกได้เลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยล้วนเป็นฮีโร่ของพวกเราจริงๆนอกจากนี้ยังมีน้องมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์นะคะอันนี้เป็นนักแสดงชื่อดังจากซีรีส์
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
Stranger Things นะคะก็เรียกว่าให้การตอบรับกันมากมายเลยนะคะนอกจากแคมเปญ
อืม ค่ะ
I Stay Home For นี้แล้วนะยังมีเหล่าคนดังเนี่ยทำกิจกรรมเพื่อให้กำลังใจทุกคนที่กำลังต่อสู้กับไวรัสโควิดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะอาทิคุณกันกอดอตอันนี้
ค่ะ ค่ะ
Wonder Woman นะก็ชวนเพื่อนพ้องนักแสดงมาร้องเพลงสุดคลาสสิกอย่างเพลง
ค่ะ
Imagine ของอคุณจอห์นเลนนอนนะคะคนละประโยคนะเพื่อส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งนี้นะคะยังนอกจากนี้นะยังเขียนแคปชั่นสุดซึ้งเลยว่าเราอยู่ในสถานการณ์เราอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยกันเราจะผ่านมันไปด้วยกันมาจินตนาการไปด้วยกันสิร้องเพลงนี้ไปกับพวกเราเรารักพวกคุณนะคะจากฉันและเพื่อนๆนะคะพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกันนะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนี้นะก็ยังมีแคมเปญอีกอันหนึ่งก็คือ Save with Story อันเนี้ยเป็นของคุณเจนนิเฟอร์การ์เนอร์แล้วก็เอมี่อดัมนะคะ
ค่ะ
ชวนคนดังมากมายเลย เช่นบรีลาสันนะคะ มาโก
อืม
ร็อบบี้ อลิซาเบธโอลเซน นาตาลีพอร์ตแมน มาอ่านหนังสือเล่มโปรดของเด็กๆนะคะ
ค่ะ
เพื่อเชิญเพื่อเชิญชวนให้มาบริจาคเพื่อเด็กๆ
อืม
ที่กำลังขาดแคลนอาหารและอุปกรณ์ทางการเรียน รวมไปถึงช่วยเหลือเด็กๆ ด้านสุขภาพการศึกษาและโภชนาการในประเทศต่างๆ
ค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้ด้วยนะ เรียกว่าแต่ละคนก็พร้อมใจเป็นหนึ่งเดียวกันเนาะในการช่วยเหลือโลกของเราในยามที่วิกฤตแบบนี้นะคะอืม
อืม ใช่ ค่ะ อ่า ค่ะ มาต่อกันที่ฝั่งไทยค่ะ
ต่อเนื่องเลยไหม
กลับมาที่ฝั่งไทยอีกรอบนึงใช่บินไปบินกลับอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ไปไปมามาบินไปบินมาแล้วค่ะช่วงนี้อืม
ก็เขาเชื่อกันว่าบทเพลงเนี่ยเวลามีสถานการณ์แบบวิกฤตหรือโรคร้ายต่างๆในบทเพลงจะช่วยเยียวยาเราได้นะ
อืม อืม
งานนี้คนบันเทิงไทยค่ะ ก็เรียกว่าส่งเพลงออกมาให้กำลังใจเนาะพี่น้องชาวไทยกันอย่างต่อเนื่องเพื่อเยียวยาความรู้สึกแล้วก็เป็นกำลังใจให้แบบต่อสู้ฟันฝ่าพิษโควิดในครั้งนี้นะคะ
อืม อืม
อ่ะเริ่มตั้งแต่นี่เลยค่ะ พี่ตูนบอดี้สแลมนะคะ พี่ตูนบอดี้สแลมนี่ก็คือเป็นโปรเจกต์พิเศษนะคะของพี่บอยโกสิยพงษ์นะคะ มาในเพลงจะไม่ทิ้งกันนี่
อืม
ก็เรียกว่าแต่งเนื้อร้องทำนองและควบคุมการผลิตโดยพี่บอยนะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากพี่ตูนแล้วก็ยังได้นักร้องแถวหน้าไม่ว่าจะเป็นพี่ปุ๊อัญชลีนะคะ
อืม
คุณป๊อตเมอร์เดิร์นด็อกเบนชลาทิศนะ
อืม
คุณคิววงฟัวกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่นะคะ ตูนบอดี้สแลมนะ แล้วก็พี่ปูพงศิษฐ์มาช่วยกันขับร้องนะคะ
อืม อืม
อ่ะแล้วก็มาถึงนี่พี่จิน พี่จินตลา
อ่า
พี่จินตลานี่ก็เพิ่งแบบปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ
อืม
พี่จินตลานี่มาในชื่อเพลงจะดูเหมือนจะเศร้าๆหน่อยนะคะโควิดมาน้ำตาไหล
อืม
อ่า
อ่า
ก็บอกว่าเพลงเนี่ยก็ตั้งใจแต่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ในช่วงวิกฤต
อืม
แม้ชื่อเพลงจะชวนเศร้านะ แต่ว่าถ้าฟังดีๆเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยเนื้อเพลงนี่พุทธังมัดจิตธัมมังมัดใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ
คือ
ใช่ จะมีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะ มี
เออ
คาถาหลวงปู่ฤาษีลิงดำไล่โควิดอะไรอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ เป็นแนวนั้นไป
ใช่ ก็จะเป็นเรียกว่าเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาสู้นะ
อืม
อ่ะ แล้วก็มาถึงคนนี้ค่ะ พี่แอดยืนยงโอภากุลนะ พี่แอดคาราบาวของเรานะคะ
อ่า
พี่แอดก็คือแต่งเพลงมา
อ่า อืม
เรียกว่าไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไร พี่ พี่แอดจะแบบ
มามาตลอดใช่ไหมอืม
มาก่อนนะมาก่อนมาตลอดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะแบบเรียกว่าบอกวิธีด้วยนะคะ ว่าหน้ากากเนี่ยให้หน้ากากอนามัยเนี่ยให้คุณหมอใช้ ส่วนหน้ากากผ้าเนี่ยให้ประชาชน แล้วก็บอกว่าให้รณรงค์ให้หมั่นล้างมือกินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวนะคะเพื่อป้องกันสารคัดหลั่ง
อืม อืม
คือในเนื้อเพลงเนี่ยมีอย่างเงี้ยหมดเลยนะอ่าก็เรียกว่า
อ่าเป็นความรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ เรียกว่าให้ความรู้ก็คือ
อืม
ถ้าทุกคนปฏิบัติได้ตามนี้นะคะ เราจะปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ปลอดภัย
อ่ะมาถึงคนนี้ค่ะ คุณเกตกันเกล้า อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้
อืม
เรียกว่าปล่อยมาแป๊บเดียวนะ
อืม
กระแสดีมากนะคะ
อืม
ก็เรียกว่าน้องเกดเนี่ยก็เอาเพลงของ พักก่อนของน้องมิลลี่นะ
อืม
มาดัดแปลงเนื้อ
อืม
เป็นพักก่อนโควิด สิบเก้า ก็เรียกว่าแบบโอ้โหปล่อยออกมาก็ถูกอกถูกใจแฟนๆเนาะ
อืม
เพราะว่ามีการแบบจิกกัดเบาๆบอกว่าบอกให้ใส่หน้ากากแต่ว่ากักจนขาดตลาดอะไรอย่างนี้อ่าเดี๋ยวเรามีตัวอย่างเพลงของน้องเกดด้วยนะคะเดี๋ยวให้ไปฟังกันเลยค่ะ
อืม
นะปาปาไปก่อน บอกให้กูใส่หน้ากากแต่มึงเสือกกักจนขาดตลาดเราสาจะแดกเพราะแพร่ตลาดล้างมือทุกครั้งจนหนังจะขาดสะใจยังมึงสะใจกันพอหรือยังที่ยังไม่พอให้เดินออกไปดมฝุ่น พี เอ็ม ไม่เสียตังค์โรคมาก็งานหมดกันที่ไม่ได้ก็กำตกเพราะค่ะแม่ค้าก็หัวหดในรัฐบาลนะหายหมดอยู่แบบสบายๆยังไงก็คงไม่แก่ตายอดงานอดเที่ยวพักผ่อนอยู่บ้านและอีกสักพักก็อดตาย มึงไอล่ะลูกหลาควรหยุด เอาเวลาไปหาหมอว้ายไม่ได้เหรอเอาค่าตรวจแพงงั้นใส่แมสแล้วก็กลับไปกักตัว
เป็นไง
อืม เรียกน้ำ
แซ่บไหม
<laughs> เรียกว่าเป็น อันนี้แค่นิดหน่อยเนาะ ถ้าอยากดูตัวเต็มต้องไปกดดูในช่องขอ่งเกรซนะคะ
ใช เพราะว่าเกก็บอกว่าจริงๆอ่ะเนื้อเพลงก็คือเอามาจากคอมเมนต์ที่เจอแหละตามข่าวตามอะไรอย่างเงี้ยตัวเองก็เลยรวบรวมเอามาเขียนอ่ะ
อืม อืม แต่นานๆทีจะเห็นเกรซลุกขึ้นมาแซ่บแบบแบบดุเดือดแบบนี้เนาะ
<laughs> ดูเดือดไหม
เออ นะ เอามาต่อที่คน
ค่ะ
เรียกว่าคนนี้ตั้งใจจะทำความดี แต่ก็โดนพิษโควิดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับหนุ่มโตโน่ภาคินนะคะจากสถานการณ์วิกฤตของไวรัสโควิดอย่างที่เรารู้กันที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้รัฐบาลเนี่ยจำเป็นต้องมีการนำพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ซึ่งจะมีผลประกาศใช้กันในวันที่ ยี่สิบหก อย่างที่บอกเนาะ
อืมค่ะ
ทำให้โตโน่เนี่ยจะต้องประกาศพักภารกิจเพื่อช่วยเหลือสัตว์ทะเลอย่างโครงการ One Man and the Sea หนึ่งคนว่ายหลายคนช่วย ซึ่งโครงการนี้เป็นการว่ายน้ำข้าม สิบสอง เกาะจากท่าเรือดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ไปถึงเกาะสมุย พร้อมกับเปิดรับบริจาคเพื่อสมทบทุนซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องมือแพทย์เพื่อช่วยเหลือสัตว์ทะเลและโรงพยาบาลริมชายฝั่งนะคะ หลังจากที่โตโน่เนี่ยว่ายได้ หก วันเนี่ย
ค่ะ
ก็จำเป็นต้องพักก่อน ต้องหยุดก่อนนะ
อ่า ต้องพักก่อนแบบเกดบอกเลย
พักพักก่อนเหมือนกันเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ เพื่อช่วยให้ประเทศเนี่ยฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้
<laughs> ค่ะ อ่า
แต่โตโน่เนี่ยได้ฝากมาบอกด้วยนะคะ ว่าในฐานะกัปตันโครงการก็ต้องตัดสินใจหยุดพักโครงการชั่วชั่วคราวเนาะเพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือประเทศและโลกในการฝ่าวิกฤตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ พร้อมขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ร่วมส่งพลังและน้ำใจในการบริจาคสมทบทุน ถึงแม้ว่าจะต้องหยุดโครงการไว้ก่อน แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจหรือเสียดายนะ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว
อืม ค่ะ
เชื่อว่าเดี๋ยวเราได้เจอกันใหม่อย่างแน่นอนนะคะซึ่งซึ่งตลอด
อืม
ห้าถึงหก วันที่ได้ว่ายไปก็ทำระยะทางไปได้ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรแล้วนะคะ
ค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่ได้สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน ตอนนี้คงได้เวลาที่พวกเราต้องกลับไปอยู่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลคนที่เรารักแล้วก็ดูแลตัวเราเองแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวเจอกันอีกนะ ก่อนจะเน้นย้ำฝากคนไทยทุกคนในการร่วมมือรักษาสิ่งแวดล้อมรวมถึงลดการใช้พลาสติกนะคะ
ค่ะ
และเห็นความสำคัญของสัตว์ทะเล พร้อมขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอคุณพยาบาลด้วยนะ โดยในตอนนี้โครงการ One Man and the Sea เนี่ยมียอดบริจาคอยู่ที่ สองล้านสี่แสนหกหมื่นสามพันเจ็ดสิบเจ็ด บาทแล้ว
ค่ะ
ซึ่งถ้าพี่น้องคนไทยคนไหนที่ยังอยากบริจาคเนี่ยบริจาคได้อยู่นะคะยังบริจาคได้อย่างต่อเนื่องก็ดูรายละเอียดโครงการได้ที่
อืมค่ะ
Facebook Fanpage เก็บรักได้เลยอ่าเรามีเสียงของโตโน่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังโตโน่กันนิดนึงค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ก็สำหรับโครงการนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะต้องหยุดไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจ ไม่มีอะไรที่ต้องเสียดายทั้งนั้นนะครับ พวกเราทุกคนได้ทำอย่างเต็มที่อย่างสุดกำลังแล้วนะครับเอ่อผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีก เราจะได้เจอกันใหม่นะครับ แต่ครั้งเนี้ยด้วยสถานการณ์ต่างๆ เราจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามนะครับ เรื่องของโควิด แต่ตั้งแต่เริ่มมาจนถึงตอนเนี้ย ในใจไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ครับ แต่ทำไมพวกเราทุกคนถึงยังต้องไหว้ทำไมถึงต้องเริ่ม เพราะเราต้องการอยากให้ทุกคนรู้ว่าโลกกำลังแย่จริงๆทะเลต้องการการช่วยเหลือจากพวกเราจริงๆ เขาไม่มีปากไม่มีเสียงเขาพูดไม่ได้ เขาไม่รู้จะแสดงออกยังไงหรอกครับ เราเจอกันโควิดเนี่ยเรากลัวกันแทบตาย
อ่ะ
ก็พักก่อนไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไว้วิกฤตผ่านพ้นไปแล้วค่อยกลับมาช่วยเหลือน้องสัตว์ทะเลกันใหม่นะคะอืม
นะ อ่ะมาถึงกับอีกหนึ่งภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องค่ะ
อันนี้ก็โดนพิษโควิดเหมือนกัน
ใช่พจมานสว่างคาตา คือเราก็ลุ้นมานานว่าแบบ
อืม
เอ๊ะ จะเลื่อนไม่เลื่อน เพราะว่าวันกำหนดฉายเนี่ยใกล้เคียงกับแบบกำหนดต่างๆ มากว่ามันจะดีขึ้นหรือยังนะคะสำหรับละครเอ้ยภาพยนตร์เรื่องพจมานสว่างคาตานะคะ
อืม ภาพยนตร์เรื่องนี้อืม
ของพี่พชร์อานนท์นะ เรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่าดูมากนะ เพราะว่าได้แบบนักแสดงตัวแม่อย่างน้องแพนเค้กเขมนิจนะ
อืม
มาประกบคู่กับใครคะคุณ คุณแอคชั่นลีอ่าเพราะว่าตามตามบทบาทตามเนื้อเรื่องเนี่ยสองคนเนี่ยต้องเป็นสามีภรรยาต้องแต่งงานกันนะ
อ่า อืม
อืมก็เรียกว่าแบบฮาแน่นอน เพราะว่านักแสดงคนอื่นๆก็ยังแน่นเต็มเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นแบบโอ้โห อาจารย์ยิ่งศักดิ์เอ
อ่า
่ ยนะ
โกติโกติ <laughs> อืม
โกติเอ่ยนะ อ่ะพี่เอกชัยศรีวิชัยเอ
อื่
ยอย่างเงี้ยโหเรียกว่าแต่ละคนนะแก๊งเดิมแก๊งเดิม
ม เรียกว่าน่าดูมากๆเลยนะโกตินี่เขาใช้ชื่อแพนเค้กในในภาพยนตร์เรื่องนี้มาตลอดใช่ไห่ม
ใช่ ใช อันเนี้ยแพนเค้กตัวจริงมาแล้วนะ
นะแต่ต้องเลื่อนไปก่อน
เลื่อนไปก่อนเพราะว่าพี่พชร์อานนท์ก็บอกว่าจริงๆเนี่ยก็อยากทำหนังเรื่องพจมานสว่างคาตาเพราะอยากให้คนไทยไม่เครียดที่อยากจะแบบให้ฉายในช่วงแบบนี้นะคะ
อืม
เพราะว่าเป็นหนังฮาที่ตั้งใจทำอย่างมากแต่ด้วยสถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดตนก็เข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนควรกักตัวอยู่บ้านและทำงานอยู่กับที่ ก็เลยคิดว่าจะเลื่อนหนังออกไปก่อน
อืม
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็อยากจะสนองนโยบายของรัฐบาลลดความแออัดเสี่ยงโรคด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาว่าสถานการณ์นะคะจะดีขึ้นในเร็ววันนะคะ ถ้าเกิดสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่จะรีบกลับมาฉายเอาใจคอหนังแน่นอน
อืม
ซึ่งคาดว่าเป็นไปได้ว่า ถ้าเป็นไปได้เร็วที่สุดนะ กลางเดือนเมษายนนี้อาจจะได้เจอกัน อ่า
อาจจะ
อาจจะใช้คำว่าอาจจะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดก่อน
อืม
อ่า
อืม
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายเนาะ ทั้งผู้จัดทั้งคนดูทุกคนเลยนะคะ
อืม เชื่อว่าหลายคนรอดูอยู่แล้วล่ะ นานๆจะเห็นน้องแพนเค้กในลุคแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะ สุดท้ายวันนี้เรามีเนาะ บทสัมภาษณ์ของแบบพี่น้องคนบันเทิงนะ มาให้กำลังใจแฟนๆทุกคนเลยนะคะ
อืม
เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดให้เอาชนะ แล้วก็จับมือกันฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ เดี๋ยวจะมีใครบ้างเนาะ
อืม
เดี๋ยวเรา
อืม เรา
ส่งท้ายรายการไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะงั้นสำหรับวันนี้เราทั้งคู่ต้องลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนในช่วงเวลาตอนนี้นะคะ ก็ขอความร่วมมือทุกคนอยู่บ้านกันก่อนค่ะ ถ้ามีความจำเป็นจะต้องออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ เราก็รีบไปรีบกลับกัน ถ้าจะต้องมีการติดต่อสื่อสารนะคะ เราก็มีช่องทางมากมายที่เราสามารถทำได้ในเวลานี้ค่ะ หรือถ้าอยู่บ้านเนี่ยเราก็มีกิจกรรมมากมายเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใช้เวลาในครอบครัวด้วยนะคะ ก็อดทนอีกนิดเดียวค่ะ เพื่อพวกเราทุกคนและเราจะผ่านมันไปค่ะ
สวัสดีครับ ทิพย์วสุแสงสิงแก้วนะครับ
สวัสดีค่ะ จ้าจ๋าพริมรตาเดชอุดมค่ะ
ครับผมวันนี้คงต้องขออนุญาตยืนห่างคุณจ้าจ๋าสักนิดหนึ่งนะครับ Social Distancing นะครับ เว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราสองคนนะคะจะขออนุญาตมาส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ พี่น้องประชาชนนะคะ รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ที่กำลังทำงานกันอย่างหนักค่ะสำหรับช่วงนี้เนี่ยอยากจะขอให้ทุกคนนะคะอยู่บ้านนะคะ ไม่ออกไปในที่ชุมชนนะคะ เพื่อลดการแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจำเป็นต้องออกไปจริงๆเนี่ยนี่อุปกรณ์ของเราก็คือหน้ากากอนามัยค่ะ <laughs> นี่ก็ต้องใส่ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะสำหรับการล้างมือ ต้องล้างมือให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ล้างมือกับสบู่ไม่ได้นะคะ เราก็ตอนนี้เนี่ยมีจุดบริการแอลกอฮอล์เยอะมากเลยนะคะ ก็สามารถใช้แอลกอฮอล์เนี่ยทั้งเป็นแบบพ่นและแบบเจลทำความสะอาดมือของเราได้ค่ะ
ครับผมและอย่าลืมนะครับ เวลาล้างไปก็ร้องเพลง Happy Birthday ให้ครบ สอง รอบนะครับ ให้ครบ ยี่สิบ วินาทีนะครับ ก็จะช่วยฆ่าเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
นะครับสำหรับผมเองนะครับ เห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะหันมาสร้างวินัยให้กับตนเอง สร้างวินัยให้กับคนรอบข้าง และสร้างวินัยให้กับสังคมด้วยนะครับ อย่าลืมครับว่าพวกเราทุกคนนั้นสามารถมีส่วนร่วมในการที่จะควบคุมและหยุดยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ได้นะครับ อยู่บ้านนะครับ อย่าออกไปไหนนะครับ ถ้าหากว่าต้องเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ ก็อยู่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับ และคอยฟังนโยบายจากส่วนกลางนะครับ เป็นดีที่สุดเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ
ครับ และขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับ
สู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนิรุต สิริจันยานะครับ ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้น กับประเทศไทยรวมไปถึงทั้งโลกใบนี้นะครับ ก็ยังไม่ไม่ได้คลี่คลายไปในทางที่ดี เพราะฉะนั้น เกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า เป็นเป็นโรคระบาดที่ที่สามารถป้องกันได้นะครับ โดยที่ท่านผู้ชมอยู่ในขณะนี้ มันล้างมือบ่อยๆ แล้วพกเจลสำหรับล้างมือติดตัวไปด้วย โดยเฉพาะสวมหน้ากากอนามัยหรือเป็นหน้ากากผ้าก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมครับจำไว้นิดนึงว่าโควิด สิบเก้า นั้นทำให้เราตระหนกตกใจได้ แต่ว่าเราตระหนักได้ด้วยการ รักษาสุขภาพตัวเราเอง ไม่ไปสร้าง ให้สังคมเดือดร้อน ไม่ทำให้คนในครอบครัวเดือดร้อน ไม่ต้องไปเพิ่มงานให้กับคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ให้มากมาย ช่วยกันป้องกันและต่อสู้ขอให้ทุกคนเข้มแข็ง เราสู้ไปด้วยกัน ถ้าหากว่าเราแพ้ โลกใบนี้จะแพ้ไปพร้อมๆกับเราครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง และให้ผ่านโควิด สิบเก้า นี้ไปได้ด้วยดี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ